สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมารีวิวไม้ถูพื้นจ้า ไม้ถูพื้น 299 จ้า รีวิวตามจริงเลยจ้า แม่ค้าใช้เองเด้อจ้า มาจ้า หลังจากที่ขายของมาแล้วก็มารีวิวไม้ถูพื้นเด้อจ้า ไม้หนึ่งสิแถมผ้าสองผืนเด้อจ้า เบิ่งโลดจ้า ถูไปเทิงหัวขวนเจ้าของไป บ่ได้อัดคลิปนี้จักเทื่อ บ่มีเวลาลงคลิปเลย ยากคัก นี่ล่ะจ้า กวดๆ ถูๆ ไป ก็สะอาดดีอยู่เดะล่ะจ้า ถูดีอยู่ ไม้เบา ใช้ดีอยู่จ้า ใช้มาระยะหนึ่งแล้วจ้า บ่มีเวลาอัดคลิป ถูถูถูไปอยู่นี่ละ ถูไปถูมาก็ว่าอัดแล้วไป หัวขวนเจ้าของนี่บาด เริ่มต้นมาถูทางหน้า ถูไปถูมา ถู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 อยู่นี่ล่ะจ้า ถูนานแล้วหลายก็เลยตัดคลิปจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้า สนใจกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ 299 บาทจ้า ส่งฟรีจ้า ซื้อครบ 150 บาทส่งฟรี หรือเลือกดูสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า